10 หนังสือพัฒนาตนเองที่ควรอ่าน หนังสือพัฒนาตนเองเล่มที่ 8 สมองเศรษฐี เขียนโดย ขุนเขาสินธุเสน ขเจตบุตร หนึ่งประโยคเด็ดในหนังสือเล่มนี้ คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ เพราะนั่นคือธรรมชาติเดิมแท้ของมนุษย์ทุกคน เนื้อหาโดยสรุป ทุกคนล้วนปรารถนาที่อยากจะมั่งคั่งร่ำรวย แต่จะไปถึงจุดนั้นได้ สิ่งที่ต้องผ่านคือการพัฒนาตัวเอง เพราะไม่มีใครร่ำรวยด้วยตนเองได้ โดยการไม่พัฒนาตัวเอง สมองเศรษฐีเป็นหนึ่งในหนังสือไทยเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง และความร่ำรวยที่ดีที่สุดเล่มหนึ่ง เนื้อหาสไตล์ผู้เขียนที่มีหลักจิตวิทยา วิทยาศาสตร์มาสนับสนุนด้วย อ่านแล้วได้ความรู้อย่างแน่นอน โดยเนื้อภาพรวมจะสื่อว่าเศรษฐีที่แท้จริงมีนิยามมากกว่าการมีเงินจำนวนเยอะ แต่ต้องมาพร้อมทั้งความมั่งคั่งภายนอกและภายใน เพราะใช่ว่าคนที่รวยทุกคนคือเศรษฐี ถ้าภายในไม่เติมเต็ม ซึ่งกระบวนการที่จะนำไปสู่การเติมเต็มได้ก็คือ การพัฒนาตัวเอง โดยในหนังสือจะผ่านกระบวนการ 3 ขั้นตอน คือ ฝัน คิด และทำ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ควรอ่านสักครั้ง แล้วเราจะได้อะไรบางอย่างติดมือหลังอ่านจบอย่างแน่นอน